ก็วันนี้วันนะคะมาเที่ยวกับเพื่อนๆ ก็ แต่งสวยกันนิดนึง เพื่อนนกก็มารับตอนเช้า เราก็ขับรถกันมาก็ไม่ไกล ดอกไม้ก็สวยๆ บรรยากาศดี ดี มองหาใคร มองหาใคร โอ้เนี่ย
เซ็กซี่เซ็กซี่แต่ว่าเนี่ยเจ้าคือสมมติ
โอ้ยอย่าลงมานะ มึงอย่าลงมา มึงหนัก
โอ้ยฉันก็อยากจะอยู่เคียงข้างเจ้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ใช่ตรงนี้ลูก ตรงนี้ไม่ใช่ ก็เจ๊ อุ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ยตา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 ย ไหนยกขึ้นมาสิ ตัวนี้เนี่ย
ปลาหนึ่งตัว
โอ้ยคักขนาดระวังเกี่ยวนะ โอ้ยปลาดุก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  โอ้ว้าวไปเจ๊หิ้วมาพอแล้วถ่ายแล้วชี้
Here fishy fishy.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอ่ะไม่ได้กดจับจับก่อนจับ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 เจ๊จับก่อน Say something เจ๊จะไปไหน จะไปจับปลาหรือไปจับผู้ชาย
จับปลาค่ะไปจับปลาตัวใหญ่ก่อน
ก็เป็นสาวอยู่
จับปลามือเดียวนะคะไม่ใช่สองมือ
จับปลามือเดียว
แต่มันได้ก็ต้องสองมืออยู่แล้วปลา ถ้าจะสองมือไม่อยู่
ไส้เดือนนะคะ ก็วันนี้วันอากาศดี
มือเดียวไม่อยู่
Victoria Day ก็มาเที่ยวกับเพื่อนสาวๆ ก็รุ่นใหญ่เขาจะไปจับผู้ชายใต้น้ำ mermaid นะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะรอตรงนี้ละค่ะ เหวี่ยงให้ดีๆเลยไม่ใช่ไปเหวี่ยงโดนหัวกระบาลตัวเอง ต้องเหวี่ยงเจ๊เหวี่ยงไม่ใช่เหรอ นี่ไงดูก่อนนี่หันหน้ามา เออเหวี่ยง วุบนั่น อ่ะ งั้นเอาวางไว้เหมือนเดิมแล้วกัน แหมได้อยู่บ้านนอก แล้วบอกอยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกใช้แต่แหใช่ไหมใช้เบ็ดไม่เป็น โหแมลงเยอะมากเลย เฮ้ยเจ๊มุมสวยว่ะ ก็ถ่ายอยู่เนี่ยวิดีโอก็ถ่าย เดี๋ยวเจ๊ต้องถ่ายให้หนูมั่งนะ เนี่ยมุมดีมากเลยอะ หน่วยนาดมาช่วยฉายมา work it work it work it โอ้โห บ้านนี้
ท้องก่อนลูกท้องลูก
ไม่ชวนให้เบนเหรอ
ไปแล้ว
โน่มันนั่งอยู่ตรงหมอปลานู่น
เอาเหรอ
มันนั่งตกปลาอยู่นู่น เมาไม่พอมั้งเลยปวดหัว
ไม่ใช่กินน้ำไม่พอ
อ่าฮะ ไอ้นงไปไหนอะ ไม่เห็นนกเลย
ไปทางไหน
โอเค ทางใครทางมัน โอเค good luck
น้ำไม่พอ
ไป หนูก็เอา
ว่าอยู่ตรงนี้
งั้นหนูขอเอาทุกพักได้ไหมเอาทุกพัก
นั่นน่ะ
ตอนนี้นะคะ ป้าๆทั้งหลายเขาก็กำลังจะสนทนาพรรคการเมืองกันอยู่
จะตกต้องร่องนะ
แม่
เอาได้มันถูกสิ
แม่
ส้มรักแม่ แม่ก็รักส้ม
ต้อง
ที่อยู่กับพี่ดาราได้
No, because right now in Thailand, like, the color for like a prime minister, the
โอ้ย
On this orange.
orange, everything nice.
ไปไหนกันเนี่ย เดินอย่างเงี้ยไปไหนกัน
ไปประท้วงข้างหน้า
เออเฮ้ยครบแก๊งอยู่นะเนี่ย
อะไร
นี่เดินเต็มถนนเลยนะเนี่ย
เพราะหนักแผ่นดินจริง
จ่าไปซ้าย
พอไหม
โอ้ no
โอ้โนคือยังไม่พอใช่ไหมคะ
oh yes
จ่าค่ะ
นะ พอไหม
oh no oh yes
พอไหม
oh yes
โอ้พอไหมให้มันกินแล้วมัน
มันเยอะไปไหม
โอ้ยแสบ
โอ้ยไม่
พี่เอาอันนี้ด้วย
ก็ตอนนี้ป้าป้าป้านิดป้านกเขาก็จะตำส้มตำนะคะ
เอา
ป้าเลยเหรอ
ตำส้มตำตำลาว
ลาวค่ะ
ก็มีนะคะ
เฮ้ยมีกุ้ยช่ายด้วย
เราก็ได้ค่ะ หาสูตรได้แค่นี้นะ
อืม
น้ำค่ะ
คะ
ค่ะโอ้
มีปูดำด้วย
เอาพริกแห้งนั่นเหรอ
มีข้าวเหนียวกระติบ
กระเทียม
กินไม่ค่อยเท่าไหร่
จับขังฉันเธอจับขังไป
กินกล้วยทอดบอกว่ากินกล้วยทอดมันบอกว่ากินข้าว แม่
โต๊ะมันตำแหน่งมัน
อันนี้ป้านั่งนะ
เออ
ชีแม่ผัดอะไรนะผัดไก่
ใครเจ้าของบ้าน
ห้าแยกปากเกร็ด
ห้าแยกปากเกร็ด นำเสนอโดย
หลังจากปากเกร็ดแล้วก็พวกเราห้าแยกปากเกร็ดแล้วก็เข้า
คุณนุ
นี่ซีเรียส business เลยแล้วเนี่ย
พระรามหก
โอ้โห แม่งเอากระทะเตามาพร้อมเลย
นำเสนอโดยคุณนุชนิด
มีป้ายโฆษณากับ
นก
business card ไหมคะ
มาบ้านคุณนิดนะคะเนี่ย
ก็วันนี้นะคะมาเที่ยวกับปนุสนะคะทำคอนเทนต์หน่อย
บ้านหนูเหรอ1 ปีมีหนึ่งหนเนี่ยนะ
ก็ดีแล้วยังมี1 ปีมี1หน บางคน10 ปีไม่มีสักหนนึงเลย
ใช่
ก็ host ก็นำเสนอโดยนะคะน้องนิด
พี่มันเหลืองไปไหมน่ะ
ฮะ
แล้วก็น้องกิฟ
นั่นน่ะมันต้องทิ่มปะมันเริ่มเหลืองแล้ว
แล้วก็น้องนก น้องอ้อยก็นะคะ นั่งเฉยเฉยทิมฮอตันมาแก้วเดียวนั่งกันอยู่นี่10 คนเอามาแค่แก้วเดียวแล้วจะหกอีกต่างหาก
ลงเรื่อยๆได้ไหมคะ
ค่ะ
เออเอาพนักงานหยอดมาแต่เอาพนักงานหยอดมาด้วยเหรอ
เราต้องเห็นรูปนี้แล้วครับ
มันมีแค่เนี้ย
หยดหนึ่ง
ใส่แค่ซี่เล็กๆแค่นั้นเอง
โอ้โห ส้มตำไทยนะคะป้านก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะโรย
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียว เราคนเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ย เมื่อวานนี้แค่แต่งงานมีคู่เชย เขาก็เลยอกหักทั้งสอง
ทั้งสองคน
ก่อนสองเราพนันแบ่งกันเกี่ยว เหลือแป๊บเดียวทีมเฮาบ่เห็นโอน เสี่ยวเอ้ยเสี่ยวสองเฮานี่มันโจร
ไม่ต้องเรียก
จึงหล่นใส่มืออาเจไว้ แคนน้องแคนทำได้แคนจอมโหด อย่าไปโทษแคนเลยอีสหาย ใครๆก็อยากจะสบาย มีเงินใช้เงินใจสบายมือ มาไม่เห็นหน้าเราฝัน
คนไทยนะคะเราก็ต้องกินกับพื้นนอนกับพื้น
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องสนใจละ
ชอบนางมาก
โอ้ดูยุงกัดป้าเจเน็ตแดงเผือกเลย โอ้เย็นยังเย็นยังเอายาหมองลงทายัง
ทำเค้กแบบนี้มีหนูแล้วก็
เย็นมากเลย
ก็คน
สี่คนลูกสาวทำมาให้แล้ว
จ้า คนไทยนั่งสุมหัวกันนะคะ
ไม่ของร้านอะไรจีร้านอะไรนะ
นี่ธรรมเนียมไทยนั่งสุ
เขาทำ
มหัวกันนะคะ
อร่อย ไม่แต่ว่าเขาไม่ว่า
ดายุง
นายุงนะคะ
พี่แล้วพี่มีเตา
นี่คือชีวิตคนไทยในแคนาดานะคะโตลอนโตออนตาริโอ
แล้วพี่ทำเตา เตา ไอ้ถ่านอะ
วันนี้เขาก็นั่งเสียบหมูกัน
มีใช่ไหมเตาถ่านหนูจะไปย่างข้างนอก
ใช่มี
นี่ย่างตรงนี้ก็ได้นี่เตาถ่าน
อ้าวนึกว่าจะกินซุกี้กันสิเห็นได้สั่งซุปผักบุ้งมา
แล้วก็ทำให้พ่อด้วยไหม
เนี่ยเอาไปย่างตรงนี้เตาถ่าน
อ๋อ
ขอบคุณมากนะคะซื้อมาประชดเหรอผักบุ้งเลยสองกำใหญ่
เอาก็เห็นว่าหลายคนไง
เป็นหน้าไม่ใช่เหรอเนี่ยหน้าร้าน
ก็ตักกินก็ได้เออนั่นแหละ
ไม่ 18 ไม่ใช่เหรอ ฟ้าเดย์
ก็โนเออก็เอาสักสองอันโอเคสองอัน
ฟ้าทะเลอยู่นี่นะบอก เลย
นี่
แล้วเห็นลูกชิ้นไหมล่ะ
พี่เห็นต้นนี้ไหม
ลูกชิ้นพี่ก็ซื้อมา
แกมันบอกอู้ซื้อมาซะมากมายเลย
ก็มาเผื่อไว้ของเหลือดีกว่าของขาด
ไม่เขาปลูกแล้วเขาเอามาให้หนู เขายกให้สวยมาก ต้นอะไรต้นสนใช่ไหม
เบิ่งดูค่ะ
ไม่รู้ดูไม่เป็น
นี่อะไรนี่หม
ต้
ู
หมูปิ้งน้อง
นยัง ต้นทอง
ปิ้ง หมูสะเต๊ะเหรอ
ไม่ใช่หมูปิ้งเนี่ยมาลัยเขาหมักมา
โอ้เราหายเจ้ามาก สวย
สวยอ่ะร่ำรวยกันน่ะ
เหมือนกะทิเลย
ค่ะเขาหมักทั้งกะทิทั้งน้ำนมค่ะ
ใช่ไหม
ทั้งนมทั้งกะทิ
ทั้งกะทิทั้งนมทั้งน้ำมัน
นมใครคะนมน้องมาลายหรือเปล่า
โอ้นมเหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้ง
ใหญ่ไหม
ยาวยาว
เดี๋ยวซื้อลิปสติกให้เป็นของขวัญ
เขาจะมีต้นแบบเนี้ย
ขอบคุณค่ะโอ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
้ พอบอกฉันรู้ละ
ใช่ไหม
ทา
รู้ละ
แล้วแบบ
อย่างนี้มันต้องเล่นกันสองคนเล่นคนเดียวก็ได้ถ้าเล่นสองคนยิ่งดี
ทาลิปติกทาลิปติก
น้องอ้อย
ดูว่าลิปติกที่อย่างวะ
ถ้าเปลี่ยนใจบอกได้นะ
เราคือว่าลิปติก
ก่อนลิปสติกกลับบ้านนะ
ไม่ค่ะ หนูมีแท่ง special อยู่แล้ว
จะแปลจะประหลัดขิก
ประหลัดขิก
แท่งของหนูแท่งของหนูนะคะ
มันยังไม่เห็นประหลัดขิกที่ โอเค Happy birthday to you Happy birthday
เอาอะไรอีกอีกแล้ว
อ่ะ
เอาเดินแห่ไหมเดินแห่อ่ะแห่ตามป้าแห่มา เอาป้า
เอาไหม
นั่งเมื่อไหร่นั่งเมื่อไหร่ก็คนนั้นแหละนั่งเมื่อไหร่ฉันก็วางคนนั้นแหละถ้าไม่นั่งก็ไม่วาง
เออ เนาะ เออออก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 
จะรับมรดก
Happy birthday Happy Happy birthday to you. มีความสุขนะคะ
Happy birthday ค่ะ Happy birthday
Yeah.
โอ้โห
เอ้ยกูด
ก็มองหาว่าเอ้ยน้องคนนั้นไปไหน โอ้ก็น้องกิมนะคะกำลังย่างบาร์บีคิว จองถึงชื่อไว้เลยสิ
เนี่ยไอ้ที่ต้นเทศข้ออย่างเงี้ยเนี่ยเป็นมันเป็นหนังเนี่ย ก็เป็นแกงใช่ไหม เอาสึกอะเราต้อง เตรียมแต่ไม่ใช่ง่าย
เรียนกันไม่ใช่ไหม
ผ่านตาแล้วต้องคือไหนเนี่ย ในการขอใช้
<laughs>